วิธีอ่านดอกเบี้ยสินเชื่อบ้านของสัญญานี้เป็นยังไงไปดูกันค่ะ ปีที่1ถึง12 อัตราดอกเบี้ยร้อยละ 3.15 นะคะ ปีที่ 13ถึง24 อัตราเป็นดอกเบี้ยลอยตัวค่ะ MRR ลบ 2.25 นะคะ และเดือนที่ 25ถึง36ในอัตราดอกเบี้ย MRR ลบ 1.4 ค่ะ เราต้องรู้ก่อนว่า MRR ตรงเนี้ยเท่าไหร่ ต้องไปดูหน้าเว็บไซต์ของธนาคารนั้นๆนะคะ ในเวลานี้นะคะ MRR ของแบงก์นี้เนี่ยอยู่ที่ 6.9 ค่ะ เราต้องเอา 6.9 มาลบ 2.25 และเอา MRR 6.9 นะคะ มาลบกับ 1.4 ค่ะ ก็จะแทนค่าเป็นดอกเบี้ยของปีนั้นๆนะคะ เอาดอกเบี้ย 3.15 คูณ 12 นะคะ บวกด้วยดอกเบี้ยของปีนี้นะคะ เท่ากับ 4.65 นะคะ แล้วก็ไปคูณ 12 และในปีที่ 3 คือ 5.5 คูณด้วย 12 ค่ะ แล้วเอา 3 ปีมาบวกกันนะคะ เฉลี่ย 3 ปี โดยการที่เราไปหาร 36 ค่ะ ก็จะออกมาเป็น 4.43% ค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนที่กำลังจะยื่นกู้บ้านและกำลังผ่อนบ้านอยู่นะคะ ขอกด follow พี่แต้วด้วยนะคะ